คู่ที่3ลงสนามแล้วนะครับตอนนี้ฟุตบอลจะได้คิก ออฟไปแล้วนะครับ คู่ที่2เป็นการแข่งขันระหว่างทีม Black hole กับหมีพิฆาตนะครับ Black hole มาในชุดสีดำหมีพิฆาตมาในชุดสีเขียว สกอร์ตอนนี้ยังอยู่ที่0-0นะครับ ตอนนี้เติมดาวครับของทีมหมีพิฆาตอยู่ที่10ทีม Black hole ครับ ไปครับดวงเดือน ออก ไปครับอ๋อ ผู้สาวภาษาไทย ครับเป็นการฟรีคิกของทีมหมีพิฆาตครับเบอร์9ต่อเท้ายิงเอาเพื่อนสกัดออกมาได้ครับ เบอร์4ได้บอลแทง บอลไปครับ ได้บอลหมีพิฆาตเตรียมล็อก1 2เติมออกมาที่ เบอร์4 บอลตีทีมหมีพิฆาตออกครับแบ็คโฮได้บอลแบ็คโฮเล่นเร็ว แบ็คโฮยังได้บอลนะครับตอนนี้ แบ็คโฮแทงบอลมาตรงกลางครับเบอร์4ตัดได้ แบ็คโฮตัดบอลได้ แบ็คโฮเบอร์7ตัดเกมออกไป ติดล็อกแล้วครับตอนนี้ เริ่มแทงบอล ใจแอนได้บอลครับใจแอนล็อ 1 2อ้าวแต่ยังได้บอลอยู่ ถ่ายบอลมาที่กูเกิลแทงบอลตรงกลาง กระดกบอลออกไปด้านข้าง หมีพิฆาตได้บอลครับหมีพิฆาตแทงบอลมาที่เบอร์4ไม่ถึงครับ วางขึ้นไปตรงเบอร์4เบอร์4จับ ออกนิดนึงครับ เงินสกัดบอลขึ้นมาออกนิดนึงเบอร์9ได้บอลครับเบอร์9มีพิฆาตยิงบอล1 2 1 2ตบ นิดเดียว โดยเบอร์9เบอร์9แทงบอลเบอร์4เบอร์4ยิงไกลโอ้ยติดครับ มีพิฆาตได้เตะมุม แบ็คโฮลูกเดียวครับแบ็คโฮลูกเดียว
ถ้าตัวไหนไก่บอลสุดอ่ะเอาเลย
นี่คือออกมาจากเส้นจริงๆเป็นโค้ช มาจากเส้นแล้ว แบ็คโฮได้บอลครับแบ็คโฮ เบอร์4มีพิฆาตได้บอล พิฆาตได้บอลทีพิฆาต บอลมาข้างหลังครับเบอร์1แทงมาที่4เบอร์4โยก1 2เบอร์4ผมไม่ผ่านกูเกิลนะ ออกข้างทีมนี้พิฆาตจะได้เตะเข้ามา
เฮ้ย เหี้ย
ครับ แทงไป ติดไหมไม่ติดไปเลยนะครับ แบ็คโฮจะได้เตะเข้า เดินแทงบอลขึ้นมาติดเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งกดไหมกดไม่ เข้าครับ ห่างออกไปนิดเดียวเอง ดีเหลือเกินครับสำหรับคู่ที่2ระหว่างทีมแบ็คโฮกับหมีพิฆาต ตอนนี้ยัง0-0ครับ โอ้ยยังไม่เข้าครับยังติดบล็อก ไปได้อยู่ครับ
เรียกไป
ได้บอลแทงมาที่ แบ็คโฮ ไม่ทันครับหมีพิฆาตตัดบอลออกไปได้ก่อน โอ้ยอย่างทันครับเกือบโดน แอนได้บอลแอน1 1 2แย่ เตะมุมครับเตะมุม ทีมแบ็คฮูจะได้เตะมุม แบ็คโฮโยนเข้า ออกไปครับ ทีมพิฆาตได้บอล พิฆาตเล่นเร็วครับเร็วครับจ่ายมาที่เบอร์ 9เบอร์ 9ได้ของเรากระชาก ผ่านไป1 2 1 2 3บอลตกไปที่เบอร์ 1เบอร์ 1กด เอ้ยประตูเซฟปัดออกไปได้อย่างหวุดหวิดครับ โอนาน่าเซฟได้ ลูกอีกกระชากไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านทีมแบ็คโฮ หมีพิฆาตจะได้เล่นนะครับ หากมองหาเพื่อน แทงบอลยาวขึ้นไปติดทีมแบ็คโฮแบ็คโฮนี่หลอกจังหวะ เลี้ยว พิฆาตได้บอลส่งเบอร์ 9เบอร์ 9มาเพื่อนแทงบอลเข้าไปทางซ้าย แล้วอีโกยังติดแบ็คโฮแบ็คโฮโยนยาวขึ้นมา เอาลูกเดียวแต่ลูกเดียว แบ็คโฮนำ 1-0 โดย ใจแอนครับ เอาละครับมีประตูเกิดขึ้นจนได้ครับเป็นทีมแบ็คโฮขึ้นนำ บอลลุนครับ มีพิฆาตจะแก้เกมยังไงครับตอนนี้เบอร์ 1สวนขึ้นไป เอาละครับตอนนี้แบ็คโฮได้เตะบอลแบ็คโฮไปโอ่งแล้วโยนบอลมาที่เบอร์ 1ครับมีพิฆาตเบอร์ 1เบอร์ 4เบอร์ 1ส่งให้เบอร์ 4เอาแบ็คโฮบอลได้แบ็คโฮ 1 2ไม่ผ่าน มีพิฆาตเอาบอลหลุดมาแต่ โอ้ประตูได้บอลครับ ติดแบ็คโฮออกครับประตูได้บอลหมีพิฆาตได้ครับ เอาละครับเปลี่ยนประตูครับ ขาดความขึ้นไปเป้าหมายครับ เอา หลุดมาเบอร์ 4เบอร์ 4เบอร์ 4โอ้ย ประตูได้ประตูมองขึ้นมาเร็วๆแล้วก็ออกไปนะครับหมีพิฆาตจะได้ เล่นบอลครับ เบอร์สี่แทงให้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งแทงให้เบอร์สี่ ออกบอลนะครับ บอล ไปทางซ้ายแล้วก็ บอลออกไป มันเล่น แอนจะเป็นประตู เอา แล้ววันนี้กูเกิลฟอร์มดีมากครับ เบอร์เก้าครับ เอาเบอร์เก้า เกิลสกัดออกหลังไปครับมีพิฆาตได้เตะมุม โอ้คู่นี้มันครับดูเดือดครับ ข้างนอกคอยเสิร์ฟน้ำได้นะครับเพื่อนๆเกิดจะหิว โอ้ยฟาวล์แล้วลูกนี้ วันนี้กรรมการจะห้ามปล่อยครับบอลจากที่เบอร์เก้าเบอร์เก้าไงเบอร์ก็ไม่ผ่านเบอร์หนึ่งครับ เอาบอลยังไม่ออกครับกูเกิลได้บอลเกิลมองไปหน้ามองไปที่เบอร์เก้าไม่ผ่านเบอร์หนึ่งได้บอลมีพิฆาตลากขึ้นไปมีพิฆาต เอาเบอร์เก้าลูกเดียว โอ้ไม่ผ่านครับสกัดออกมาได้ เดียวมีพิฆาตได้บอลมีพิฆาตล็อกหนึ่งสองเอาบอลไปอยู่ที่เกิล เบอร์เก้าเบอร์เก้าข้ามไปเบอร์เก้าสองโอ้ย ขาดเสาไปหน่อยเดียว แบ็คโฮแบ็คโฮส่งมาที่ทางฝั่งซ้ายครับ ซ้ายของแบ็คโฮ บอลหนึ่งสองเอาหลุดมาแล้วครับจ่ายบอลมาที่เสื้อเหลือง เอ้ยแบ็คโฮเบอร์เก้า เบาไปครับเบอร์เก้าทีมชาติได้บอลโอ้ หมดเวลา มีพิฆาตได้บอลมีพิฆาตที่ส่งให้เบอร์สี่โล่งเลยยิงโอ้ยยังครับโอ้ยสกัดมาได้เอากูเกิลได้บอลเอาบอลติด เอาแจ๊บไปเบอร์สี่เบอร์สี่ยิง เรียบร้อยโก้โก้โก้ มีพิฆาตขึ้นนำ2-1ครับ ได้ครับเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้นะครับถ้าใครไม่ลงครับเปลี่ยนตัวได้
เอาเลย
มีค่า บอล ไอ้บอลมาที่แจ๊บ แจ๊บจับแจ๊บไปบอลไม่ถูกครับ เอาบอลยังเอาเบอร์สี่ได้บอลเบอร์สี่ล็อกเบอร์หนึ่งอยู่ เบอร์สี่ได้บอลครับเบอร์สี่
กาย
นิดเดียว
มานี่
ตอนนี้ทีม
อีแพ้เอิ้น
เป็นการครองบอล ลืมบอล
อีแพ้เอิ้น
แบ็คโฮแบ็คโฮ
อีพลาแลเอิ้น
เอ็นเวียนอ่ะ
ก็มันเอิ้นมึงอ่ะ ไปเอามันคืน
มันขึ้นได้อยู่มึงเอาไปเอาไปเอามันมึงลังรักมันว่า
ได้บอล
ไปน้ำกัน
ของบอลเบอร์เก้า
โง่มันกูน้องมัน มันยังร้องสตอรี่อยู่เลยมันบอก น่าเลย
นั่น
หมีพิฆาตได้บอลแทงบอลมาตรงกลางเบอร์9ได้บอลถึงหนึ่งครั้งโอ้ย เสา ง่ายใจไปที่แจ๊บแทงบอลมาที่เบอร์10ของแบ็คโฮล็อกหนึ่งจังหวะ เบอร์4หมีพิฆาตแย่งบอลมาได้แทงทางซ้ายไหมโอ้ย กรรมการคือปล่อยครับแพ้ หมีพิฆาตได้บอลครับ โอ้ เรียบร้อยครับ เต็มครับโอ้ลูกนี้ เต็มยากครับเบียดเสาเข้าไป มีพิฆาตขึ้นนำ3-1ครับโอ้ครึ่งแรกตามหลังครึ่งหลังมารัวแล้ว